วันนี้เรามาเดินเล่นที่สวนสาธารณะติดทะเลสาบโคเซอร์เซเกแบกซีในบาดเซเกแบกสวนสาธารณะนี้อยู่ใกล้ๆ Youth Hotel เลย ที่นี่ลมเย็นมาก แล้วก็ท้องฟ้าแจ่มใสมากๆด้วย เรามากินข้าวเที่ยงแล้วก็นั่งเล่นกับเพื่อนตอนเย็นที่นี่บ่อยๆ เป็ดที่นี่สีสวยมากเหมือนในนิทานเลย
มันก้มแล้วตูดมันหงาย
เออน่ารักอ่ะ น่ากด
Ja, stimmt, irgendwie. Also ich habe nicht irgendwie jetzt auf dem Wort.
ส่วนอันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงเรื่องราวของวินเนทู อยู่ใกล้ๆกับ Youth Hotel ของเราเลย หุ่นขี้ผึ้งที่เห็นในรูปตรงกลางคือชาวอินเดียนแดงที่ชื่อวินเนทู ก่อนที่จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่นี่เคยเป็นบ้านจริงๆของคนอินเดียนแดงในอดีตมาก่อน นอกจากที่นี่จะจัดแสดงเรื่องราวของวินเนทูแล้วก็ยังมีของใช้ต่างๆของคนอินเดียนแดงเจ้าของบ้านหลังนี้ให้ชมอีกด้วย เรานั่งรถบัสจาก Youth Hotel มาลงที่สถานีฮัมบวร์กพร้อมเพื่อนๆอีกหลายคน ตอนมาถึงคือตื่นเต้นมาก ได้เห็นสถาปัตยกรรมของเยอรมันแบบจริงๆครั้งแรก สวยมากเลย หลังจากนั้นเรากับเพื่อนก็แยกย้ายกันนั่งรถไฟไปลงเมืองต่างๆ ตามที่อยู่ของ Host Family ตัวเอง ของเรานั่งมาลงสตุตการ์ด Hauptbahnhof เป็นสถานีหลักของสตุตการ์ด Host มารอรับเราที่นี่ Host น้องๆทำป้ายมายืนต้อนรับเราด้วยแหละ น่ารักมากเลย